แต่งครั้งสุดท้ายกับพี่ เจ้าแต่งครั้งนี้ดีแน่ พี่จะเป็นคนลบรอยแผล จะขอดูแลรักใคร หยุดร้องไห้โหยหา ให้พี่รักษาแผลใจ ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องมาไม่ต้องร้องแล้ว ไม่มีใครทำร้ายแพลวได้แล้ว ไม่เป็นไรนะทำแบบนี้ทำไมอ่ะทำทำไมแพลว แพลวทำแบบนี้ทำไม แพลวไม่อยากแต่งงานกับพี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
แต่แพรวไม่รู้ว่าแพรวจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อใครคุณใหญ่คะแพรวไม่อยากให้คุณใหญ่ต้องมาตายเพราะผู้หญิงแบบแพรวจากการแต่งงานในครั้งนี้คุณใหญ่แต่งงานเพราะว่าคุณใหญ่สงสารแพรวคุณใหญ่ไม่ต้องแต่งเลยนะคะแพรวตัดสินใจแล้วว่าแพรวจะเป็นคนเดินออกไปจากบ้านหลังนี้เองแพรวมันไม่มีค่าคู่ควรอะไรกับคุณใหญ่เลยแพรวขอโทษที่แพรวทำให้คุณใหญ่ต้องรู้สึกแบบนี้แต่แพรวขอร้องถ้าคุณใหญ่รักแพรวอย่าแต่งงานกับแพรวเลยนะแพรวขอ
แพรวทำไมคิดแบบนี้อ่ะที่พี่ทำทุกอย่างไปถ้าพี่จะบอกว่าพี่รักแพรวแพรวจะเชื่อไหมพี่รักแพรวตั้งแต่วันแรกที่เห็นแล้วแต่พี่ไม่มีโอกาสได้บอกเลยฟังพี่นะใครไม่เห็นค่าแพรวก็ช่างเขาแต่แพรวมีค่าสำหรับพี่มากๆเลยนะ พี่รู้ทุกอย่าง แต่พี่ยิ่งรู้ พี่ก็ยิ่งรัก แพรวไม่ต้องไปไหนหรอก ต่อไปนี้ จะไม่มีใครมาทำอะไรแพรวแล้ว พี่ไม่ได้ขอให้แพรวมารักพี่ในวันนี้นะ พี่รู้อยู่แล้วนะว่าแพรวไม่รักพี่ แต่ว่าขอร้อง ให้โอกาสพี่ ขอให้พี่ได้เป็นคนดูแลแพรว แต่งงานกับพี่ แต่งงานกับพี่นะแพรว ไม่เป็นไร
จะไม่ทำแล้วใช่ไหม
มึงสองคน ทำกับกูแบบนี้ได้ยังไง
มึงถามกูเหรอไอ้เล็ก ว่าทำแบบนี้ได้ยังไง คำคำนี้ ต้องเป็นกูที่ถามมึง มึงทำแบบนี้กับแพรวได้ยังไง
กูบอกมึงไปแล้วไง ว่าแพรวพันธุ์เป็นเมียกู
เมียมึงเหรอ ไหนอะเมียมึง กูไม่เห็นมึงกล้าทำอะไรสักอย่างเลย ถ้าแพรวเป็นเมียมึงจริงๆมึงไปบอกคุณพ่อสิ ไปพูดสิว่ามึงเป็นผัวแพรวอะ
กูจะบอกหรือไม่บอก มันก็เรื่องของกู ไม่เกี่ยวกับมึง มึงจะแต่งงานกับแพรวใช่ไหม
เออ กูจะแต่งกับแพรว
ไอ้ใหญ่ ถ้ามึงไม่รู้ มึงไม่ผิด แต่นี่มึง รู้ทั้งรู้ แต่มึงก็ยังทำแบบนี้ เขาเรียกว่า ลองดี